ตัวแทนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาสถานะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เนื่องจากรายชื่อไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 นายศรีสุวรรณจันยาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาสถานะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช. เนื่องจากรายชื่อสนช.มีความไม่หลากหลายของบุคคลจากกลุ่มต่างๆ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แต่กลับโอนเอียงหรือมุ่งเน้นไปแต่เฉพาะกลุ่มบุคคลที่เป็นข้าราชการทหาร ตำรวจ และนอกประจำการซึ่งมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่แต่งตั้ง โดยขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน เสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสนช.ทั้งหมดไว้เป็นการชั่วคราว ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้มีคำวินิจฉัย และประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว และการกระทำใดๆของสนช.ก่อนหน้านี้ ให้ถือว่าเป็นโมฆะทั้งหมด โดยนายสงัดปัทวีรองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นผู้รับเรื่องร้องเรียน เพื่อส่งเรื่องให้กับคณะผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาต่อไป ส่วนบรรยากาศการเข้ารายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวม 4 วัน มีผู้มารายงานตัวแล้วจำนวน 164 คน จากทั้งหมด 198 คน เนื่องจากพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางมายื่นหนังสือลาออกแล้ว รวมถึงช่วงบ่ายนายปรีดาเชื้อผู้ดี ตัวแทนจุฬาราชมนตรีก็ได้เดินทางเข้ายื่นจดหมายลาออกจากสนช.เช่นกัน เนื่องจากเห็นว่าตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเป็นตัวแทนศาสนา ควรให้ผู้อื่นที่เหมาะสมมาทำหน้าที่ พร้อมกล่าวถึงคสช.ขอให้ทำงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชน และจัดการเรื่องที่ค้างให้เรียบร้อยตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนผ่านการเลือกตั้ง